หมดเวลาแล้วฟันธง บิ๊กตู่หมดวาระนายก 23 สิงหาคมนี้ เตือนบิ๊กตู่หวงอำนาจ ระวัง ไม่มีแผ่นดินให้ยืนในโลก นายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ รองหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทย ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กว่า วาระ 8 ปีของนายกรัฐมนตรี ตอนนี้มีวิวาทะเรื่องการตีความ วาระ 8 ปี การดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรี ก่อนที่ท่านใดจะแสดงความเห็นเรื่องนี้ผมแนะนำให้อ่านหนังสือการตีความกฎหมายของศาสตราจารย์ดร.อัคราธร จุฬารัตน์ อดีตเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา อดีตประธานศาลปกครองสูงสุดเสียก่อน แล้วค่อยวินิจฉัยเรื่อง 8 ปี ในความเห็นของผมหนังสือเล่มนี้น่าจะดีที่สุดเท่าที่ปรากฏในแวดวงการตีความกฎหมายของเมืองไทย หนังสือเล่มนี้ผมเคยมีหลายเล่ม แต่ให้ผู้สนใจไปหมดแล้ว เมื่อหนังสือหมดก็เลยต้องปริ้นเล่มใหม่มาอ่าน ท่านที่สนใจอ่านได้ในเว็บของศาลปกครองใน แต่ในขณะนี้เท่าที่ติดตาม ดูการให้ความเห็นของนักกฎหมายรองศาสตราจารย์ดร.มุนินทร์ พงศาปาน คณบดีคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ น่าจะให้ความเห็นไว้ดีที่สุดแล้ว ผมเห็นด้วยกับท่าน และกล่าวได้สั้นๆเพียงว่า วาระ 8 ปีของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ครบวันที่ 23 สิงหาคม ปี 2565 ครับ โดยรองศาสตราจารย์ดร.มุนินทร์ พงศาปาน อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้โพสต์แสดงความคิดเห็นผ่านเฟซบุ๊กถึงวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไม่เกิน 8 ปี ตามรัฐธรรมนูญว่า การตีความตามเจตนารมณ์เป็นหลักการตีความกฎหมายลายลักษณ์อักษรที่เป็นพื้นฐานที่สุดในทุกระบบกฎหมาย การจะค้นหาเจตนารมณ์ของกฎหมายใด ต้องไปค้นหาจากที่มาจากกฎหมายนั้น ซึ่งมักจะถูกบันทึกไว้ในรายงานการประชุมของคณะกรรมการ ร่างกฎหมายหรือในบันทึกหลักการ และเหตุผลของกฎหมาย แม้ว่าเจตนารมณ์ของผู้ร่างจะไม่ใช่อย่างเดียวกันกับเจตนารมณ์ของกฎหมายเสมอไป แต่เจตนารมณ์ของผู้ร่างที่บันทึกไว้ในรายงานการประชุม ย่อมถือเป็นเบาะแสที่สำคัญที่สุดที่บ่งชี้ถึงเจตนารมณ์ของกฎหมาย เพราะฉะนั้นการค้นหาเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2560 ว่าด้วยวาระการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีจะต้องไปค้นหาจากรายงานการประชุมของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญแม้ว่าในประเด็นนี้จะมีเพียงประธานที่ประชุมนายมีชัยฤชุพันธ์และกรรมการบางคนได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับแนวทางในการตีความไว้แต่เมื่อกรรมการคนอื่นๆที่เข้าร่วมประชุมไม่ได้แสดงความคิดเห็นคัดค้านเป็นประการอื่นย่อมถือได้ว่าที่ประชุมมีความเห็นพ้องต้องกันว่าวาระ การดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีต้องนับรวมเวลาที่ดำรงตำแหน่งนี้อยู่ก่อนที่รัฐธรรมนูญจะมีผลใช้บังคับซึ่งจะต้องไม่เกิน8 ปีนอกจากนี้การตีความให้วาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต้องนับรวมเวลา ก่อนที่รัฐธรรมนูญมีผลบังคับใช้ยังสอดคล้องกับการตีความตามจารีตประเพณีในทางรัฐธรรมนูญ หรือหลักกฎหมายทั่วไป ของระบบประชาธิปไตยกล่าวคือเมื่อกรณีเป็นที่สงสัยจะต้องตีความไปในทางจำกัดอำนาจฝ่ายบริหารไม่ให้มีการผูกขาดอำนาจจนกลายเป็นการปกครองในระบอบเผด็จการนี่เป็นเหตุผลที่รัฐธรรมนูญของรัฐประชาธิปไตย หลายรัฐจำกัดวาระการดำรงตำแหน่งของหัวหน้าฝ่ายบริหารอย่างเด็ดขาด หากศาลรัฐธรรมนูญตีความรัฐธรรมนูญตามเจตนารมณ์และตามจารีตประเพณีในทางรัฐธรรมนูญของระบอบประชาธิปไตยผลของการตีความไม่อาจจะเป็นอย่างอื่นไปได้นอกจากการที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในวันที่ 24 สิงหาคม ปี 2565 ขณะที่ทางด้านของคุณทัศนี บูรณุปกรณ์ สส.เชียงใหม่พรรคเพื่อไทยได้เปิดเผยว่าจากรัฐธรรมนูญที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นคนตั้งคณะขึ้นมาเขียนขึ้นมาเองมีการบรรจุวาระการดำรงตำแหน่งไว้ด้วยดังนั้นอยากให้พลเอกประยุทธ์เคารพในรัฐธรรมนูญที่ตัวเองเขียนขึ้นมาด้วยไม่ว่าอย่างไรในวันที่ 23 สิงหาคม ปี 65 จะครบกำหนดวาระเป็นนายก 8 ปีไม่ควรจะใช้นักกฎหมายศรีธนญชัยสร้างอภินิหารทางกฎหมายหาทางออกให้พลเอกประยุทธ์ถลึงอำนาจต่อไปดีกว่า นางสาวทัศนีกล่าวต่อว่าพลเอกประยุทธ์อยู่ในอำนาจนานมากไปจนประเทศล่มจมอยากให้พลเอกประยุทธ์ไปศึกษาประวัติศาสตร์ว่าท้ายที่สุดบรรดานายทหารที่ยึดติดอำนาจมีจุดจบเช่นไร การลงจากตำแหน่งในวาระครบ 8 ปี เป็นทางลงที่ดีที่สุด ควรใช้โอกาสนี้ลงจากอำนาจ หากยังไม่ลงจากตำแหน่ง เชื่อว่าประชาชนจะจดจำพลเอกประยุทธ์เปลี่ยนไปจากนายกเป็นทรราชในที่สุด หากดูผลงานพลเอกประยุทธ์ตลอด 8 ปี มีหลายครั้งที่สามารถเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสได้ แต่รัฐบาลทำไม่เป็น มีหลักฐานประจักษ์ว่ายิ่งบริหารยิ่งเป็นหนี้ หนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นจนชนเพดาน ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ ประชาชนมีรายได้ไม่พอรายจ่าย เกิดการฆ่าตัวตายเป็นรายวัน เพราะพิษเศรษฐกิจ หากยังอยู่ในอำนาจต่อไป โดยไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของประชาชน เกรงว่าในอนาคตหากยังยึดติดอำนาจต่อไป หวั่นใจว่าพลเอกประยุทธ์จะไม่มีแผ่นดินในโลกให้ยืน นางสาวทัศนีกล่าว 8 ปีประเทศชาติเละเพราะใครหรือถึงต้องสร้างชาติสร้างอนาคตกันใหม่ ต้นไม้พิษย่อมก่อกำเนิดผลไม้พิษ รัฐธรรมนูญที่เป็นพิษก็ไม่แปลกที่ผลผลิตซึ่งได้จากรัฐธรรมนูญจะต้องเป็นพิษ รัฐธรรมนูญปี 60 ผลงานการสร้างของมีชัยฤชุพันธ์และพวกได้ทำให้เห็นกันแล้วว่า เกิดทั้งสสปัดเศษ เกิดทั้งพรรคเล็กพรรคน้อย กระจองงองแงกันไปหมด แถมยังกลายเป็นรัฐบาลที่ต้องดูดกวาดเอาพรรคเล็กพรรคน้อยเข้ามาสนับสนุนด้วย เพื่อแก้เกมเสียงปริ่มน้ำที่ไปแย่งการจัดตั้งรัฐบาลเขามา แล้วต้องบริหารจัดการด้วยกล้วยถึงจะเอาอยู่ นี่คือสภาพที่เกิดขึ้นในช่วงการสืบทอดอำนาจ 8 ปีที่ผ่านมา วันนี้ผลไม้พิษก็ยังออกผลต่อเนื่องกันไม่หยุด เพราะมีการตั้งพรรคกันเพิ่มขึ้นมาเป็นว่าเล่น แย่ตรงที่เมื่อเห็นชื่อพรรคการเมืองที่ตั้งขึ้นมา แล้วอดรู้สึกสะทกสะท้านใจไม่ได้ 8 ปีที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย ภายใต้การสืบทอดอำนาจ ใต้เปลือกของรัฐธรรมนูญปี 60 ถึงทำให้แต่ละชื่อมีทั้งต้องมารวมชาติ มาสร้างชาติ มาสร้างอนาคต มาสร้างไทย และอีกหลายๆอย่าง ที่ผ่านมา 8 ปีมีใครที่ทำให้ประเทศชาติย่ำแย่ แตกเละอย่างนั้นหรือ วันนี้ถึงได้แห่กันมาอาสารวมชาติสร้างชาติสร้างอนาคตกันอุตลุดไปหมด นอกจากละเหี่ยใจกับภาพสะท้อนผ่านชื่อพรรคการเมืองกันแล้ว ยังอยากรู้จริงๆว่าคนที่ทำให้ประเทศชาติตกอยู่ในสภาพแบ่งแยกแตกขั้วปรองดองกันไม่ได้นั้น ได้รู้สึกตัวบ้างหรือไม่ ว่าทำอะไรไว้กับประเทศไทย ทำอะไรไว้กับสยามเมืองยิ้ม หรือจนวันนี้ยังไม่รู้สึกอะไรถึงอยากจะอยู่ต่อกันจนตัวสั่น สารพัดพรรคที่ตั้งกันขึ้นมาคงต้องคอยดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วตั้งขึ้นมาเพื่ออะไร ตั้งขึ้นมาเพื่อหนุนใคร ของแบบนี้ปิดกันไม่มิดแน่นอนที่เปล่าๆหาเสียงกันอยู่ตอนนี้ก็แค่ลิเกการเมืองฉากหนึ่ง ที่มาจากผลไม้พิษรัฐธรรมนูญฉบับตามใจ นั่นแหละ ชัดเจนว่าเผือกร้อนปม8 ปีถูกยัดใส่มือศาลรัฐธรรมนูญ ปฏิกิริยาของประยุทธ์ จันทร์โอชาเมื่อถูกถามว่าพรรคเพื่อไทยจะยื่นศาลรัฐธรรมนูญภายในวันที่ 17 สิงหาคม กรณีเป็นนายกครบ 8 ปีคำตอบของประยุทธ์ก็คือได้ตอบไปแล้วว่าเป็นเรื่องของศาลนี่คือความชัดเจนที่สุดแล้วว่าประยุทธ์เชื่อมั่นในอำนาจที่มีอยู่ในขณะนี้ซึ่งเป็นอำนาจที่สืบทอดมาตั้งแต่ทำรัฐประหารยึดอำนาจมาแล้วก็ใช้อำนาจในการแต่งตั้งคนจำนวนมากรวมทั้งองค์กรอิสระทั้งหลายด้วย หากจะต้องมีการตรวจสอบหากจะต้องมีการวินิจฉัยใดๆโดยองค์กรอิสระที่คัดเลือกคณะบุคคลมาจากอำนาจคสช.ย่อมไม่มีอะไรที่จะต้องหวาดหวั่นใช่หรือไม่ แต่พอถูกถามในเรื่องที่นักวิชาการเรียกร้องให้ลาออกจากตำแหน่งตามรอยพลเอกเปรม ติณสูลานนท์อดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษและอดีตนายกรัฐมนตรีปฏิกิริยาตอบกลับคือถอยออกจากโพเดียมให้สัมภาษณ์ในทันที รวมทั้งเมื่อถูกถามว่าได้มอบหมายให้สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาตีความไว้บ้างหรือไม่ ประยุทธ์ก็เลือกที่จะไม่ตอบคำถามออกท่าทางส่ายหัวแล้วก็เดินกลับขึ้นห้องทำงานบนตึกไทยคู่ฟ้าในทันที ปฏิกิริยาที่แสดงออกทั้งหมดตอบได้เป็นอย่างดีว่า เรื่องที่จะยอมลงจากตำแหน่งนั้นเป็นไปไม่ได้แน่นอนสำหรับ3ปมที่กลายเป็นข้อสงสัยและต้องการมาตรฐานในการ ธำรงไว้ซึ่งศักดิ์ศรีของรัฐธรรมนูญไทยที่ถือเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ 1. เริ่มนับตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคม ปี 2557 ตามมาตรา 19 แห่งรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว พ.ศ. 2557 ซึ่งมาตรา 264 ในบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันที่ระบุชัดเจนว่าให้คณะรัฐมนตรีที่บริหารราชการแผ่นดินอยู่ในวันก่อนวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับ พ.ศ. 2560 เป็นครม.ตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนั่นคือจะต้องหมดวาระในวันที่ 23 สิงหาคม ปี 2565 2. ต้องการจะให้นับตั้งแต่วันประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับ พ.ศ. 2560 คือวันที่ 6 เมษายน ปี 2560 โดยอ้างว่าเป็นวันที่รัฐธรรมนูญมีผลบังคับใช้ ฉะนั้นจึงตีความว่าควรจะหมดวาระในวันที่ 5 เมษายน ปี 2568 และ 3 สุดโต่งว่าต้องเริ่มนับตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายน ปี 2562 ซึ่งจะช่วยให้ประยุทธ์สามารถอยู่ลากยาวไปได้จนถึงวันที่ 8 มิถุนายน ปี 2570 แนวทางที่ 2 และแนวทางที่ 3 เป็นแนวทางที่บรรดากองเชียร์และกลุ่มผลประโยชน์การเมืองต้องการให้เป็นเช่นนั้น ส่วนแนวทางที่ 1 เป็นแนวทางที่ประชาชนส่วนใหญ่โดยเฉพาะนักวิชาการทางด้านกฎหมายที่อยากเห็นการเคารพในกฎหมายรัฐธรรมนูญจากใจจริงให้เกิดขึ้นจริง ปฏิกิริยาจากประยุทธ์ จันทร์โอชาที่แม้จะไม่ตอบ แต่นั่นคือคำตอบของธาตุแท้ในจิตใจไปแล้ว ศาลรัฐธรรมนูญจึงตกเป็นผู้ที่ถูกยัดเผือกร้อนเข้าใส่ไว้ในอุ้งมือแบบเต็มๆ